มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ลงชื่ออนุทินลาออกรมว.สธ.แห่ลงชื่อไล่ออกค่ะ โดยในเว็บไซต์หนึ่งนะคะ โดยหมอไม่ทนผุดแคปชั่น แคมเปญเรียกร้องให้อนุทินรัฐมนตรีสธ.ลาออกจากความล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิด -19 ระบุว่ากว่า 1 ปีเต็มที่ผ่านมาของการระบาดโควิด -19 เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ไม่มีความสามารถมากพอในการควบคุมดูแลการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งเรื่องการวางนโยบาย การจัดการทรัพยากร การจัดหาวัคซีน และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ นอกเหนือไปกว่านั้นนะคะ หลายครั้งบทสัมภาษณ์จากนายอนุทิน ยังทำให้เห็นชัดว่าไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการทำงานควบคุมกระทรวงที่เป็นกระทรวงหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่การระบาดไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ที่พูดว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อก็แจ้งว่าหมอไม่ระวังตัวเองจนติดโควิด -19 ไม่ได้ติดจากงาน แบบนี้ก็ต้องหวดกัน และบทสัมภาษณ์อีกมากมายที่ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน จากความล้มเหลวทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าเราไม่อาจจะให้เวลาอันมีค่าของเราหมดสิ้นไปกับการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพไม่มากพอ ขอเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลลาออก และให้ผู้ที่มีความสามารถมีความเหมาะสมมากกว่า เข้ารับตำแหน่งในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังตกอยู่ในความวิกฤตนี้ ทางนี้นะคะมีผู้เข้าไปลงชื่อสนับสนุนมากกว่า 10,000 รายชื่อ เนื่องจากมองว่าล้มเหลวในการบริหารงานด้านสาธารณสุข ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีสธ.ไม่สามารถแก้ปัญหาโควิดได้ ทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ